Benz เปโซอ่ะเปโซนี่ครับร่วงขนาดนี้เลย นะครับโอ้ยงานเข้าแล้วเอาจดไว้ด้วยนะ ไอ้อันนี้เริ่มมันจะอยู่เอาเสียบไฟเลย อยู่ว่าไม่อยู่ ไม่อยู่ลองดึงปลั๊ก ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ นี่ก็ไม่อยู่นะครับ มาสี่หัวละ วีโต้นะครับชุดแบบนี้ส่งมาจากประเทศลาวนะครับซ่อมเสร็จหมดแล้วแหละครับแต่ว่าต้นนี้ลืมถ่ายคลิปก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูครับประกอบเลยครับช่าง เป็นหัวฉีดชนิดเปียโซนะครับ Benz วีโต้ ที่บอกว่าซ่อมกันไม่ได้ก็ซ่อมเสร็จไปแล้วห้าครับจริงๆหกแล้วด้วยครับ ต้นนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ว่าถ่ายให้พี่ๆดูว่ามันสามารถถอดออกมาประกอบซ่อมได้นะฮะ ก็เปลี่ยนชุดวาล์วข้างในภายในนะครับระบบเปโซ่ต่างๆช่างครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรหัสหัวฉีดนะครับด้านบนเอานิ้วอุดไว้หน่อยฮะ รหัสเสื้อด้านบนนะครับ ให้ดูกันเลยครับว่าเป็นเลขนี้นะฮะต้องเอียงหาไฟไหม เลขนี้นะครับเจ็ดสี่เอ้ย เจ็ด เอช แปดศูนย์นะครับเลขนี้ อ่ะเดี๋ยวให้เขาทำต่อไปครับ เอ้ยดูแบบเบอร์ก็ดีนะเท่ดี ดูแบบเบอร์ อ่า นี่ครับหน้าช่างครับ นี่ซูเนโอะไอ้เหี้ยกล้องเราก็ดีเหมือนกันนี่หว่า นี่หน้าชัดหลังเบอร์ครับ ช่างครับประกอบเปียโซยากไหมครับ
ยาก
ยากนะฮะ ยากที่ใช้เวลาต่อต้นประมาณเท่าไหร่
สิบห้านาที
สิบห้านาที เยอะไปนะสิบห้านาทีเนี่ย ให้ห้านาทีขออีกหนึ่งนาทีต้นนี้ต้องฉีดได้
ได้
ระหว่างประกอบนะครับขอแค่หนึ่งนาทีอ่ะนับเวลาตอนนี้หนึ่งนาทีสามสิบวิ เอาหยิบบล็อกไม่ทันนะครับเดี๋ยวใช้ประแจก่อนแล้วกัน ประกอบฉีดเปโซครับหลังจากผ่านเครื่องมือกดไฮดรอลิกไปแล้ว นะครับเครื่องมือพิเศษไม่สามารถให้ผู้ชมเห็นได้นะฮะ เรามาดูครับ ปิดเครื่องครับเมื่อกี้จะให้มันทำเครื่องนี้ไปทำเครื่องนู้นครับ มาดูกันนะฮะการ ซ่อมหัวฉีดวีโก้เอ้ยวีโต้ เปโซ อ่ะใช้ได้เฉยเลย อ้าวแล้วเขาบอกใช้ไม่ได้นะเราขอดูรหัสหน่อย ยกปกตินิ่งเก็บ จากรั่วพุทปลาดนะครับอ่ะมาดูรหัสนะครับใช่รหัสเดิมหรือเปล่า ไม่ตัดต่อไม่ตัดต่อ ต้องนิ่งๆครับต้องนิ่งๆเอามือบังนี่ให้นะ ถ้าไม่บังแล้วมันจะไปหน้าชัดหลังเบิร์นอ่านี่ครับ เจ็ด เอช แปด ศูนย์ ห้า เอ็น ไอ นะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณช่างอีขี้เฮฟด้วยครับ